สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ไปแคมปิ้งกันนะครับ ไปนอนกระโจมนะครับ อยู่ที่เขายายเที่ยงนะครับ อยู่ที่โคราชนะครับทริปนี้ของเรานะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ก็ใช้เวลาการเดินทางนะครับ จากตัวโคราชนะครับ 45 นาทีนะครับ จนถึงนะครับตัวนะครับ เขายายเที่ยงนะครับ วันนี้เราก็มากันกับครอบครัวครับ ก็จะมีสมาชิกหลายท่านเลยครับ วันนี้ทริปเด็ก ๆ เลยนะครับ พาเด็กๆนะครับมาแคมปิ้งกันแล้วก็กางเต็นท์นะครับ ส่วนผมรอบนี้ขอนอนเป็นกระโจมครับ ส่วนเต็นท์นะครับเอามาให้พี่อีกคนหนึ่งครับนอนด้วยกันครับ ก็นี่ครับทางขึ้นมาสำหรับทางขึ้นมานะครับสำหรับรีสอร์ทไร่ที่นี่นะครับ จะอยู่ใกล้ ๆ กันกับ SSB นะครับไร่สุดขอบฟ้านะครับ เลยมานิดนึง ก็จะถึงนะครับลานกางเต็นท์ของไร่นะครับสำหรับที่ไร่นะครับก็จะมีกางเต็นท์นะครับ แล้วก็นะครับกระโจมเป็นบ้านพักนะครับสำหรับกระโจมที่เราจองมาวันนี้นะครับ หลังละ 1,500 บาทนะครับ ส่วนกางเต็นท์นะครับ หัวละ 200 บาทนะครับ ที่ที่เรามาวันนี้นะครับ ชื่อว่า Big Bear Camp นะครับ เขายายเที่ยงใต้นะครับ ไปกันครับ ไปลงทะเบียนกันดีกว่าครับ เรานะครับเข้ามาลงทะเบียนนะครับตอนบ่าย2นะครับ แล้วก็นะครับไปเลือกนะครับลานกางเต็นท์นะครับที่นี่นะครับ เดินดูวิวได้ครับ ชอบตรงไหนชอบแบบไหน เอาตรงนั้นเลยนะครับ นี่นะครับวิวสวยๆนะครับ มองเห็นนะครับเขื่อนลำตะคองนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกมีเพื่อนบ้าน 3-4 หลังนะครับ ที่มากางกับเรานะครับ ที่นี่นะครับสามารถนะครับเอาของนะครับมาลงได้นะครับ ตรงจุดกางเต็นท์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับที่จอดรถให้ลูกค้านะครับ พอลงของเสร็จแล้วนะครับ ก็เอารถนะครับไปจอดเอาไว้อีกด้านหนึ่งนะครับของไร่นะครับ ก็อยู่ใกล้ ๆ กันแหละครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราไปขนของลงเตรียมกางเต็นท์กันดีกว่าครับ ก็สำหรับรอบนี้นะครับที่เรามากันนะครับ ก็มาเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับ เด็กๆเยอะเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ดีหน่อยนะครับ ไม่มีลมนะครับ ก็สำหรับพื้นที่นี่นะครับ พื้นดินที่นี่นะครับ เอาสมอยาวๆมาสักนิดนะครับ ตอกสมอนะครับ ยาวๆสักนิดนะครับ เพราะว่าดินค่อนข้างเป็นดินทรายที่เขาปรับนะครับ ก็จะหลวมเลยแหละครับ เอายาวๆสักหน่อยครับผมกันลมกลางคืนนะครับ นาๆที่ท่านทุกท่านที่เข้ามาที่เขายายเที่ยงน่าจะรู้ดีกันนะครับ เพราะว่าที่นี่ถือว่าลมแรงมากๆเลยนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักกันนะจ๊ะ ห้องน้ำจะแยกอยู่ห้องจากตัวห้องนะจ๊ะ นี่เปิดประตูเข้ามา เราเห็นผู้ชายชอบรีวิวน้ำอะน้ำแรงไหมเดี๋ยวดูก่อนดูแรงอยู่ค่ะ ชักโครกมีที่ฉี่กดลง อันนี้มีฝักบัว โนขึ้นเราพักกันที่ห้องเบอร์3จ้ะ ไปดูในห้องกันเปิดประตูเข้ามา ห้องไม่ใหญ่ไม่มากนะคะ พอดี มีเครื่องใช้ให้พัดลม มีผ้าขนหนู มีน้ำ อันนั้นคือที่นอนเสริม เสริมได้หนึ่งท่าน มีที่แขวนของถังขยะ ผ้าเช็ดเท้าน่ารักมาก เหมือนลายที่ขายที่ร้านเลย จริงๆเหมาะสำหรับคู่หลักสองคนเนาะไม่น่าลูกมาดอก ลูกลองตามเฉยทริปนี้
ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ ไร่นี่นะครับ Big Bear Camp นะครับ ไปกันครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ช่วงเย็นๆยามเย็นครับ
ดูมันให้ถ่ายรูป
แม่ครัวครับวันนี้มีทำอะไรกินครับผม
สามชั้นย่างจ้ะ
โอ้
เนื้อวัว ใส่ แล้วก็ซี่โครงนะซี่โครงมักไปแล้ว พ่อกินไหมเนี่ย
<laughs>
ไม่พอก็ต้องถูกไม่ ยัดข้าวเหนียวกับมาม่า
เอาพี่ไฟได้หรือยังหมูก็เสร็จแล้ว เร็วๆเด้อไฟไม่ติดเลยไฟหายหมด เป็นยังไงครับแม่ครัวครับ น้ำจิ้มอร่อยไหมครับ
แซ่บ
แซ่บๆเลยนี่ไหนลองชิมสักคำหนึ่งไปเลย
เปาบอกว่าเค็มครับ
โอ้โห
เค็มก็ไม่ต้องแดก
นี่นะครับบรรยากาศกับพี่ๆครับที่มาด้วยกันครอบครัวเด็กๆครับ
ป้าขอ ป้าขอ
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นตอนค่ำครับ ยังไงล่ะครับข้าวเหนียวลูกชิ้น โอ้ กับบรรยากาศครับตอนนี้กี่องศานะครับตอนนี้ 35หรือ ปลายฝนต้นหนาว
บางนี่ปลายฝนต้นร้อน มีแป๊ะซาปลาช่อนหนึ่ง
แป๊ะซาปลาช่อน
ทอดน้ำปลาหนึ่งปลานะ ปลาโด
ครับกับบรรยากาศเด็กๆครับ วันนี้คนเยอะ เด็กก็เยอะ
เธอไปถ่ายคนอย่างน่ะกำยังใหญ่อย่าง
คนนี้แม่ลูกสามครับ อีกคนนึงแม่ลูกสี่ คนนี้ผัวไม่เอาครับ
ก็สำหรับคนนี้นะครับก็เป็นตัวตึงนะครับ ประจำแก๊งเราเลยนะครับ น้องดิชาของเรานะครับ ข้าวเหนียว ลูกชิ้น ขนมปัง โอ้โห ดูดิครับสำหรับคนอ้วนของเรา เด็กๆทุกคนนะครับก็เล่นกันนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมกันเรื่อยๆครับผมก็ทำขนมปังปิ้งข้าวจีนะครับ หัดทำกันเล่นๆครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับก็จะมีนะครับรายการนะครับช่วงเย็นนะครับ เรื่องเล่านะครับเดอะกอนนะครับ วันนี้นะครับ โดย พิธีกรนะครับกี่เมานะครับลุงกรเองนะครับ เด็กๆก็ เฮฮาปาร์ตี้ขำๆกันไปครับ ช่วงดึกๆนะครับ ก็งดใช้เสียงนะครับ หลัง4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรา เล่าเรื่องต่างๆนะครับ ให้ฟังให้เด็กๆฟังนะครับ ก่อนเข้านอนนะครับ
ลุงกรจะเล่าเรื่อง
ก็หลังจากที่ผมเล่าเรื่องไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะครับ เข้ามาดูแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับตั้งใจกันมากเลยนะครับ เด็กๆครับ ไม่รู้เล่าเรื่องอะไรนะครับ
แสง ยาว
ดูดิครับ เด็กๆ ทุกคนตั้งใจกันมากเลยครับ
ตัวกลางดง
ก็สำหรับที่นี่นะครับก็งดใช้เสียงนะครับ หลัง4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็เข้านอนกันเรียบร้อยแล้วครับผม4 ทุ่มแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีแขกเยอะนะครับ ผมก็เลยเอารถมาจอดด้านในได้นะครับ นี่ออกมาแล้วครับ ผู้หิวโหยอีกหนึ่งคนสงสัยจะหิวข้าวครับ รอบดึกครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับกินข้าวรอบดึกกันนะครับ แล้วก็เข้านอนกันดีกว่าครับพรุ่งนี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันตอนเช้าครับลุ้นนะครับว่าตอนเช้าจะมีไอ้นี่ไหมครับ มีหมอกไหมครับ
พี่ตานี่ละ อ่ะพี่ตาพาไปไป
โอ้ไปดูแมวเนี่ย ดูนกนกมันมาจับ ถ่ายรูปมันแบบหัวใจ แหว่งแหว่งได้
ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ มีฝนลงนิดหน่อยนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ เช้านี้มานะครับ
เชฟพิชา
ไม่มีหมอกให้เราดูนะครับ ด้านหน้านะครับ เด็กๆก็ตื่นกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับผม
นะมันกำลังจะแตกเม็ด เดี๋ยวรอมันแตกเม็ดนะ เชฟริชาก็จะได้กิน ตอนนี้กินแขนตัวเองรอไปก่อน กินดิ กินดิ กินแขนตัวเองอะ
ชิมหน่อยชิมหน่อยดิเชฟน่ะ
เอากินแขนตัวเองนะเอากินกิน เชฟคนหน่อยเชฟ อ่ะ คนเบา
มองแม่ก่อนก็แม่ว่า
ๆอ่ะ คนเบาๆอ่ะ ฝีมือเชฟริชานะทุกคน
อร่อยเหลือหลาย
อ่ะเชฟริชาใส่ซีอิ๊วค่ะ
อูมามิแน่นอน
อ่ะ ซัดลงไป
เท่าไหร่
เดี๋ยวป้าเจนบอกให้พอก็พอ อีก นิดนึง อีกนิดนึง
โอ้
โอเค
เค็มแน่ดูแล้ว
เค็มจากมืออย่างแรกเลย
ใส่พริกเลยไหม
โอ้อย่าไม่เอา
เชฟริชาจะชิมไหม ฝีมือตัวเองอะเอาไหม
ครับก็หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเก็บของกันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับทั้งเด็กๆนะครับ ขึ้นรถนะครับ พร้อมออกเดินทางกันแล้วนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ห้องน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำรวมนะครับ ช่วงเช้านะครับ จะเป็นยังไงสะอาดไหมเนาะแต่ที่นี่ดีอย่างหนึ่งครับ น้ำแรงมากครับ มีไฟสว่าง ทั่วเลยครับ ก็ห้องน้ำก็จะอยู่ หน้าหันไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของทางไร่นะครับ ก็จะแยกชายและหญิงนะครับ ที่ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีรองเท้าเอาไว้ให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับ ห้ามนำเอากลับบ้านนะครับสำหรับรองเท้านะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงสายๆแล้วนะครับแขกก็ออกไปหมดแล้วนะครับ ห้องนะครับก็จะเป็นห้องส้วมด้วยห้องอาบด้วยนะครับ อยู่ในตัวนะครับ ก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ โอเคมากๆนะครับ ก็ของผู้ชายจะมี2ห้องนะครับ 2-3 ห้องนะครับ ของผู้หญิงก็จะมี 2-3 ห้องเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีกระจกนะครับ เอาไว้แต่งตัวนะครับ ส่วนอ่างล้างมือนะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับ สำหรับฝั่งของผู้หญิงนะครับ ผมขอไม่ถ่ายนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำที่นี่นะครับสำหรับไร่ Big Bear Camp นะครับ เขายายเที่ยงใต้นะครับ ตอนนี้นะครับทางรีสอร์ทนะครับ ทางไร่นะครับกำลังปรับปรุงนะครับ เพื่อจะสร้างบ้านพักเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิวนะครับ เอาไว้นะครับมานั่งพักรอนะครับ สำหรับแม่ๆนะครับ ลูกๆนะครับ ที่ให้พ่อนะครับกางเต็นท์รอนะครับ มานั่งพักได้ครับตรงนี้ครับวิวสวยมากเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นห้องนะครับที่กำลังสร้างนะครับ ก็น่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับ นี่นะครับวิวสวยๆเลยนะครับ มองเห็นเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็นาๆนะครับไม่มีทริปไม่มีที่กางเต็นท์นะครับ แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับที่นี่เลยนะครับ Big Bear Camp นะครับ เขายายเที่ยงใต้นะครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ล้างจานนะครับ สำหรับที่ล้างจานนะครับ ก็จะอยู่หลังบ้านกระโจมนะครับ ก็จะมี2หัวนะครับสำหรับที่ล้างจานนะครับ ก็นี่นะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับของบ้านกระโจมนะครับ ก็จะเป็นหลังใครหลังมันเลยนะครับ จะแยกนะครับสำหรับบ้านกระโจมนะครับ
ก็สำหรับทริปนี้ของเรานะครับ ขากลับนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาเด็กๆนะครับ แวะนะครับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับกฟผ.นะครับ ของเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็ที่นี่นะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเด็กๆก็เข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนะครับจะไปรับริบแบนนะครับ แล้วก็นะครับป้ายนะครับ เพื่อจะเข้าไปในตัวอาคารนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายใน
เข้ามานะครับทุกคนนะครับก็จะมารับคีย์การ์ดนะครับ เพื่อระบุตัวตนนะครับ ที่เรามาที่นี่นะครับ ทุกคนจะได้คีย์การ์ดทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ๆนะครับ จะพาเรานะครับเข้าไปดูนะครับต่างๆนะครับ กับการเกิด ไฟฟ้านะครับต่างๆนะครับ ไปกันครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ